สวัสดีวันพุธ มีใครเคยรำคาญเหมือนผมบ้างครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ ว่ามันได้ผลจริงๆครับ แค่เราอ่านข้อความหรือคำอวยพรในภาพ แล้วกล่าวคำว่าสาธุ ชีวิตเราจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าแปลกใจครับ ทำอะไรเมื่อก่อนก็มีแต่อุปสรรค ทำไม่สำเร็จสักที แต่มาตอนเนี้ยทำอะไรก็ง่ายขึ้น ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ มีงานวิจัยหนึ่งครับ ของสหรัฐอเมริกา เขาบอกว่าการพูดหรือการอวยพรสิ่งที่ดี มันจะมีผลต่อสมองของเรา ทำให้สมองของเราพูด หรือว่าคิดแต่สิ่งที่ดี และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริง ถ้าเราเชื่อ หลังจากที่เราคิดแต่สิ่งดีๆ สมองก็คิดแต่สิ่งดีๆ การกระทำของเราก็จะไปในทิศทางที่ดีครับ จึงทำให้การทำงานของเราดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้งานที่ออกมาดีขึ้นครับ ลองทำดูก็ไม่เสียหาย เสียเวลาแค่วันละประมาณ 5-10 วิ ลองดูนะครับ